เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบเรียงเบอร์ฐานเศรษฐีนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ใบแรกครับดาวรอยนะครับให้เด่นหกมาตัวเดียว ใบต่อไปครับเป็นแนวทางสูตรวิธีคิดคำนวณนะครับนำมาฝากครับ เทพบัญชาครับเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก และก็เจ็ดแปดนะครับในนี้ก็จะมี ชุดเลขมงคลนะครับนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นโน้มดาวครับเด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นจะเป็นเด่นเจ็ดครับ สามสี่สอง แปดสี่หก แปดเจ็ดหก สามเจ็ดสอง สี่สอง สี่หก เจ็ดสอง เจ็ดหก มาเหนือเมฆครับให้เด่นสามกับเด่นแปดนะครับ สามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่ง แปดหก ต่อไปครับเป็นสาวเมืองเพชรนะครับ ให้เด่นเหนือมาเด่นศูนย์เด่นแปดเด่นเก้า เด่นใต้ครับเด่นหนึ่งเด่นหกและเด่นเจ็ด อาจารย์ธนากรนะครับ เด่นเหนือเด่นสี่ครับ เด่นใต้เด่นห้า น้าเสือจัดให้ครับเด่นเหนือสาม หนึ่งสาม สี่สาม ห้าสาม เจ็ดสาม เด่นใต้เด่นแปด แปดศูนย์ แปดสี่ แปดสอง แปดหก บัวทองนำโชคครับเด่นเหนือเด่นหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เด่นใต้เด่นสอง สองสี่ และสองหก อาจารย์เพชรอรันนะครับเด่นเหนือเด่นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เด่นใต้เด่นสี่ครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า ศิษย์หลวงปู่บุญนะครับ เด่นเหนือเด่นเก้า เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด เด่นใต้เด่นเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม และเจ็ดหก อาจารย์มิตรแท้ครับให้ เด่นสองมา สองศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ สองห้า สี่ห้า แปดห้า สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด สองเก้า สี่เก้า แปดเก้า ตัวเน้นนะครับ สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด และสองเก้า สรุปนาทีสุดท้ายครับ เด่นเหนือเด่นเจ็ด สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ห้า เจ็ดห้า สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่แปด เจ็ดแปด เด่นใต้เด่นห้า ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าสอง ห้าสาม เก้าสาม ห้าหก เก้าหก จอมโหดเลขน้อยต่อยหนักนะครับ ให้เด่นเก้า เจ็ดเก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม เลขมือทองครับ เด่นหก หกหนึ่ง หกเจ็ด หกสาม หกแปด หกสี่ หกเก้า มังกรเพชรครับ เด่น ห้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เด่นหนึ่ง หนึ่งสี่ และหนึ่งแปด